สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับหญิงในช่องYaya Yinggg Winkk Winkk สวยได้ง่ายนิดเดียวอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะหญิงจะมา unbox แกะกล่องพัสดุจะมีพัสดุอะไรบ้างนะคะ ที่หญิงสั่งมานะคะ ไปชมกันได้เลยค่ะ เราจะมา unbox พัสดุทั้งหมดนี่กันเลยนะคะทุกคน และเริ่มจากชิ้นแรกนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวนะคะทุกคนอ๋อเป็น CC Oil Matte นะคะหญิงขออนุญาตไปใช้ก่อนนะคะทุกคน แล้วก็จะมารีวิวให้นะคะ ต่อไปเป็น ซองนี้เลยนะคะทุกคน อ๋อ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นน้ำหอม และหรือเป็นเซรั่มบำรุงของชาเม่นะคะทุกคน เดี๋ยวหญิงแกะอันนี้ออกก่อนนะคะ ไอ้ บับเบิ้ลนะคะ เป็นน้ำหอมนะคะ น้ำหอมแบบหอมมากนะคะกลิ่นเนี้ย ต่อไป ก็เป็น อันนี้นะคะ ซองไอ้กล่องนี้นะคะ เป็นของ ODBO นะคะ ผลิตภัณฑ์ สเปรย์ sunscreen นะคะ มี อายไลเนอร์นะคะ มีลิปสติกนะคะ lip care นะคะ เอ้ย อันนี้พูดผิดค่ะ มาสคาร่า อันนี้อายไลเนอร์นะคะ แล้วต่อไปก็เป็นอันนี้นะคะ เป็นอายแชโดว์ของ ODBO นะคะ มี 16 สี เดี๋ยวหญิงขออนุญาตไปใช้ก่อนแล้วค่อยมารีวิวนะคะ ต่อไปก็เป็นซองนี้นะคะ น่าจะเป็นกระเป๋าผ้านะคะ นี่นะคะ กระเป๋าผ้าลายสีแบบฟ้าน้ำทะเล แล้วก็ต่อไปก็เป็น ถุงนี้นะคะ เดี๋ยวหญิงฉีกดูเลยนะคะ เป็นเสื้อผ้าที่หญิง F มาให้คุณแม่1ชุด แล้วก็ของหญิง1ชุดนะคะ เดี๋ยวหญิงจะให้ดูฟุ้งฟิ้งน่ารักมากเลย ซื้อมาเซอร์ไพรส์แม่นะคะ ในวันเกิดวันแม่ที่ผ่านมานี้ แต่เพิ่งมา แกะรีวิวนะคะ ก็ไม่ถือว่าเป็นวันแม่หรอกค่ะ ก็คือ วันเกิดคุณแม่เลยมาแล้วก็เลยอยากซื้อให้ ต่อไปก็เป็นของหญิงแบบเป็นฟุ้งฟิ้งแบบสไตล์แบบแนวเกาหลีญี่ปุ่นนะคะ เป็นกล่องอย่างนี้นะคะทุกคน แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นกล่องนี้นะคะ กล่องนี้ อ๋อ เป็นครีม BSC Pure Care นะคะ เดี๋ยวหญิงขออนุญาตไปใช้ก่อนแล้วก็จะมารีวิวเหมือนเดิมนะคะ และต่อไปก็เป็นกล่องนี้นะคะ กล่องนี้ อันนี้ก็เป็น The Leaf ธนาคารนะคะ เกลือสปาโยโกะนะคะ ของส้มนะคะ แล้วก็เป็น ครีมนะคะ โลชั่นของ The Leaf ธนาคาร White and Smooth Serum Shower Cream นะคะ ครีมอาบน้ำนะคะ ครีมอาบน้ำสูตรเข้มข้น 2 in 1 นะคะ ต่อไป เป็นกล่องนี้นะคะ เป็นกล่องนี้ ขออนุญาตดู อันนี้เป็นลิปสติกนะคะของยี่ห้อ นี่นะคะ J24 นะคะ หญิงชอบเรียกว่า J24 แต่ว่า อุ้ย sorry ค่ะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่า อันนี้ หญิงขออนุญาตไปใช้ก่อนมี2สีที่ได้มานะคะ มีหลายสีมากเลยนะคะ มีต้อง5สีแต่หญิงทยอยซื้อมาเรื่อยๆ ต่อไปเป็นกล่องสุดท้ายเบลเลอร์เบอร์เตอร์แต่มีน้ำหนักเบานี่นะคะทุกคน แดนนะคะ เป็นแบบนี้นะคะถุงของซาบรีน่านะคะ คาดว่าจะเป็นหน้ากากผ้าอนามัยลายน่ารักน่ารักนะคะ นี่นะคะ โอ้โห690 บาทนะคะทุกคน ลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าเท่าไหร่ นี่กล่องก็จะน่ารักประมาณนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่ค่ะลายน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ แล้วก็มีอันนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็ EP นี้ใน Unbox ก็จะมีเท่านี้นะคะ ทุกคนค่ะจนถึงตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้หญิงมาโดยตลอด เป็นกำลังใจให้หญิงได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊งจะได้ไม่พลาดคลิปของหญิงนะคะ ถ้าพี่ๆน้องๆท่านไหนมีข้อสงสัยหรือข้อเสนอแนะหรืออยากให้หญิงทำคลิปเพิ่มอะไรก็คอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยค่ะ กลับมาพบกับหญิงใหม่ได้ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย